รู้ใจตัวนี้ ที่โดน รู้ใจ
เวียนหัวแล้วพ่อ ผมเวียนหัวแล้วพ่อ
รู้ใจ
โอ้เสียงร้องแล้วเห็นไหม สวัสดีค่ะ Hello everyone โอ้วิ่งวิ่งวิ่งกลัวกลัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
อยู่กับเรากับน้องจอมบุญจอมแก่นนะคะนี่จอมแก่นกัดอย่างเดียว
สวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีแม่ก่อน สวัสดีแม่ก่อนลูกอาพ่อเดี๋ยว
สวัสดีค่ะแม่แม่ทักทายแม่แม่กันแล้วฮัลโหล
สวัสดีครับแม่ก่อน วันนี้เราจะมาแสดงอะไรกันวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันเดี๋ยว
เอาปากกัดอย่างเดียวเอาปากกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจอมบุญจอมซนอาจอมบุญอันนี้จอม
เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> เร็ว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 
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้จะพูด เดี๋ยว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 หยุด หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ไม่มีเดี๋ยวแล้วครับตอนนี้ไม่มีหยุด พูดทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเป็นอะไรมาเนี่ย
<laughs> ใช้กลยุทธ์ฉลาดมากเลยนะคะ
โอ้โห โอ้ย โอ้ยใจหัก
ใช้กลยุทธ์ในการกัดโอ้
โอ้ย โอ้ย กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว กัดขาขาดแล้ว
กัดขาแล้ว
อย่าพูด หยุดหยุดหยุด จูบคอมแล้วไอ้เขาโอ้ยกูโปกแตกเลยมั้งเราพูด
แซงเขาอู้แซงเขาอู้อู้มวยปล้ำมวยปล้ำ
หยุด หยุด หยุดหยุดหยุดดูรีบ
อันนี้คือมวยปล้ำระหว่างจอมบุญกับพ็อกกี้นะคะ
หยุดหยุดหยุด stop stop หยุด stop stop no กัดไปครับ เดี๋ยว
กัดจุดสำคัญ
กัดไก่ครับเต้จอมบุญ
กัดจุดสำคัญเลย
ไก่จอมบุญ จอมบุญหยุด
ตอนนี้มองไม่ออกว่าใครเป็นใครนะคะตอนนี้ มอมแมมเท่ากันเลยนะคะ โอ้ยยกขาด้วยอุ้ยสับวางขาด้วยโอ้โหตีลังกาตีลังกาอ้าวตีลังกาตีลังกา
อายุเลยครับ
ทำไมเป็นแบบนี้โอ้สนุกใหญ่เลยวันนี้ โอ้ ขาพ่อกับขาจอมบุญเท่ากันเลยนะเหมือนกันเนี่ยเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพ่อส่งเสียงแล้วตอนนี้ แม่เกดไม่ใช่ มีการมองด้วยเลย มีการตั้งหลักมองด้วย
โอ้โห หลุดหลุดก่อน หลุด โอ้ อะไรอย่างนี้
หนูหยุดไม่ได้แล้วพ่อเครื่องหนูร้อน
โอ้ไม่รู้อะไรเราแบบนี้นี่โอ้ดูสิ
เครื่องร้อนมากอ้าวโห
โอ้ขี่หลังอีกโอ้ยขี่หลังโอ้ยขี่หลังโอ้ขี่หลังแล้วโอ้ยตายลูก
ยกขา โอ้ยยกล้อเลยยกล้อ
โอ้ โอ้ โอ้
แล้วทำไมยกแบบนั้นล่ะอย่า
โอ้ย
ไม่ไงท้องเลยอย่าถอยลูกถอยโอเคโอเค
โอ้ หยุด
รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วพั
หยุด
กเครื่องแรกเครื่องก่อน
โอเค โอ้
โอ้โหให้พ่อหายใจก่อน
ไม่ไหว
ถอยหลักตั้งหลักอะไร
โอ้ยตอนนี้ตอนไหน
ชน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 
เดี๋ยว เดี๋ยวจับบุญเดี๋ยวจับบุญเดี๋ยวอย่าทับอย่าทับอย่าทับ โอ้ยโอ้ยโดนทับแล้วโอ้จอมบุญหยุดไอ้หยุดก่อนไอ้คุณเล่นอะไรกันนี่จอมบุญ
ดูตูด
โอ้ย
หน้าตีตูดแท้
มันจะแทงเขาโดนใครหามาจอมบุญ
แทงเข่าแทงเข่าตรงนั้นเลย
จอมบุญหยุด ไม่ได้ใส่กระจับด้วย
แทงพอดี
ไอ้หยุดจอมบุญเจ๊
แทงเข่า
โอ้โหตาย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 โอ้ยเอ็งเล่นอะไรของเอ็งนี่ว้าวไอ้พูดดิ โอ้โห ไอ้พูด
ห้ามพูดพ่อห้ามพูด
ไอ้พูด โอ้ยจะไปแล้วยังมาอีกโอ้ยเหยียบหัวเลยโอ้ยหยุดเจ้าบด
สู้ๆ อ้ายขึ้นเทียบเลยเหยียบ โอ้แรงเยอะแท้ลูกพ่อใหญ่คุณช้างทำไมแรงเยอะจังเลย
ไอ้ทำอะไรนี่เจ้ามุน ไอ้พาพ่อทำอะไรนี่คนตกนี่ ดู
ฝนก็ตกนะคะเคลียร์ขาด้วยซ้อมก็ได้วอร์มร่างกายก่อนขยับขา
เคลียร์ขาดูทำขาเรากัน
นั่งทับ ชมความน่ารักของน้องนะคะจอมบุญจอมแก่นนะคะท่านี้จอมแก่นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วเร็วสับขาหลอกได้เร็ว ขาหลังกันนะ
โอ้
มีการกัดด้วยเก่งกว่าพี่สาวเยอะเลยใช้เอาไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพ่อพักก่อนให้พ่อแบบหายใจ
ไปแล้ว โอ้ อันนี้เป็นการแสดงนะครับผมเป็นการแสดง
ก่อน ไม่มี stand-in ใช่ไหม
นะครับ อันนี้เป็นการแสดงนะครับเป็นการแสดงคือทำจริงทำจังไปหน่อยนะครับไม่ต้องห่วงครับเป็นการแสดงนะครับผมเป็นการแสดงครับ ไม่ใช่
โอ้เร็วโอ้กัดด้วยโอ้กัดด้วยกัดพ่อเต็มที่นวมแล้วตอนนี้ พ่อจะตื่นลุกตื่นไหมเนี่ย ฮะ
อันนี้เป็นการแสดงนะครับผม
ไม่นอนจะตื่นไหมวันนี้นี่ โอ้โหเอาละเอาละ ตัวเท่ากันเลยใช่ไหม โอ้โห
โอเค
จ้าเอสวัสดีครับแม่แม่ครับผมเล่นกับพ่อสนุกมากครับ
ไม่ต้องตกใจครับนี่เป็นการแสดงครับไม่ต้องตกใจนะครับผม เป็นการแสดงของคนกับช้างนะครับผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แสดงเรื่องจริงเลยเอาจริงเอาจริง
ไม่ใช่แสดงผมเอาจริงผมเอาจริง ผมไม่ได้แสดงนะพ่อผมเอาจริง
ไม่ใช้สตันครับ ไม่ต้องใช้ตัวแสดงครับไม่ต้องใช้ตัวประกอบเอาเลยครับผมไม่มีการถ่ายทำครับ
ไม่มีการถ่ายทำไม่มีตัดต่อ
เอาเลยครับ เอาโดนตัว อันนี้เป็นมวยปล้ำระหว่างคนกับช้างโอ้ย
คนไหนจะสู้ช้างได้ช้างนี่สุดยอดเลยโอ้โห
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเอา โอ้ยกัดขากัดขาล็อกแล้ว
พ่อกัดขาพ่อกัดขา
โอ้ยช่วยพ่อด้วยคุณ
แม่บุญช่วยพ่อหน่อยแม่บุญแล้วแม่บุญบอกว่ามาแล้วพ่อมาแล้วพ่อ ตอนนี้แม่บุญบอกว่าพ่อพ่อผมพ่อพ่อหนูอยู่นี่พ่อแม่บุญบอกว่าหนูอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ พอแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว
อยู่นี่
หยุด stop
หยุดหยุดหยุด
พักครึ่งแรก โอเค จอมพูดลูกชายพ่อ <laughs> ลูกชายพ่อลูกชายพ่อ ลูกชายพ่อทิ้งตัวนี่ต้องล็อกไว้เดี๋ยวมานี่จะไปไหนตัวเล็ก
ล็อกไม่อยู่เลยเนาะ
ฮะ
ล็อกไม่อยู่มันไม่บุญไหน เร็ว
เดี๋ยว เอ็งอยู่เฉยๆก่อน
แล้วกัด
นิ่งก่อน
ใช้ ปากกัดอย่างเดียว ฝนก็ตกนะครับฝนตกหนักด้วยนะครับวันนี้
เดี๋ยว เอ็งจะไปไหนเอ็งมาทำพ่อเลอะอันนี้จะไปไหนเดี๋ยวมานี่ เอ็งมานี่
จะกัด จะกัด
เอ็งมานี่เอ็งน่ะเอ็งมานี่ เดี๋ยว ไม่ไปไม่ไปนี่ เดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวไม่ไปไม่ไปเดี๋ยว นิ่งก่อนนิ่งก่อน
โดนไหม
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน เฮ้ยไม่ไหวแล้วพ่อ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
จับมือจับมือเอาจับมือจับมือสู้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 
จับมือจับมือโอเคไป จบการแสดงขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่การติดตามรับชมนะครับโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่ยอมยังไม่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมแพ้นะครับ โอ้ย
แม่เกดก็ยืนมองนะคะข้างๆ
เดี๋ยวไปจ้า นี่คือการแสดงนะครับการแสดงที่เราแสดงเอานะครับผมเราไม่ตั้งใจทำเราแสดงเอา
<laughs>
เอ้ย
โอ้สวัสดีครับแม่แม่ก่อนโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครรู้ไหม เราไม่ใช่เราไม่มีการถ่ายทำครับเราถ่ายทอดอย่างเดียว
<laughs> โอ้ฟ้ากันร้อง
ไม่ใช้สตันครับนี่คือว่าอันนี้ เอามา แต่คนที่ช้าง ชนะเอา รื้อเรา ตอนนั้นโอ้ยเบา
กระจายกระจาย ที่สองสองสาม
ดู ทิ้งกับดัก น้ำหนักเอาทำน้ำหนักให้เป็นประโยชน์เอาใช้น้ำหนักให้เป็นประโยชน์เอาเอา เอาเอาเอา เอา เอาเอาให้เต็มที่ไปเลย
ถ้าเป็นตะเตะแล้วตอนนี้
ตอนนี้เรากลายเป็นหุ่นไลกาไปแล้วโอ้ยโอ้ยไปครับไป
มองไม่เห็นพ่อแล้วตอนนี้
ครับไปครับไปครับหยุด หยุดหยุดเฮ้ยจอมบุญพอแล้ว
กัดมือพ่อ
โอ้ย
กัดมือพ่อเอาเร็ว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 
จอมบุญ โอเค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  โอ้ยไอ้หนักกี่กิโลไอ้จอมบุญฮะไอ้ทับพ่อหนักกี่กิโลเนี่ยโอ้ยจอมบุญกี่กิโลนี่จอมบุญมันลุกขึ้นอ่ะ ไม่ช่วยกันมา
เอาจริงเอาจังมากเลยนะคะหน้าตาโอ้ยตีลังกา
จะล้มแล้ว มีขยี้ด้วยมีขยี้ด้วย มีขยี้ด้วย มีขยี้ด้วย
แม่เกดมาช่วยแล้ว
เกตช่วยไหมครับเกต
ช่วยแล้วช่วยแล้วตอนนี้ ว้าว
มีขยี้ด้วย
แม่เกด รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจอมบุญจอมแก่นด้วยจ้า ขอบคุณครับกันแล้วขอบคุณจ้าแม่รับชมคลิปผมแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมกัดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะคร
คร บ ครัับ
บ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่การติดตามรับชมนะคะ
ครับ
Thank you very much for watching. See you here again please. Bye bye. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนครับโอ้ยตัว
ครับก่อนครับก่อนนะครับก่อนครับเดี๋ยว
โอ้ย